ฮอร์โมนที่ส่งผลต่อความอ้วน 1. คอร์ติซอล ฮอร์โมนแห่งความเครียดครับ ฮอร์โมนตัวนี้เป็นตัวที่กระตุ้นความหิว อยากกินอะไรหวานๆมันๆ จึงเป็นสาเหตุทำให้อ้วนโดยไม่รู้ตัวครับ 2. เลปติน คือฮอร์โมนอิ่ม ถ้าร่างกายเราดื้อต่อฮอร์โมนเลปติน จะทำให้เรารู้สึกหิวตลอดเวลา กินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่ม ก็จะทำให้เราอ้วนครับ การขาดฮอร์โมนเลปตินส่วนใหญ่เกิดจากการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอ 3. เกรลิน คือฮอร์โมนหิว ส่งผลทำให้เรารู้สึกหิว และอยากกินตลอดเวลา ทั้งๆที่อิ่มอยู่ ฮอร์โมนเกรลินจะถูกหลั่งมากเป็นพิเศษเมื่อเราเกิดความเครียด วิตกกังวล ทำงานหนัก นอนดึก หรือพักผ่อนน้อยครับ 4. โกรทฮอร์โมน คือฮอร์โมนแห่งวัยเยาว์ เป็นฮอร์โมนแห่งการฟื้นฟูซ่อมแซมครับ ถ้าเรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือทานของหวานก่อนนอน จะส่งผลทำให้โกรทฮอร์โมนไม่ทำงาน ก็จะเกิดการสะสมไขมันมากขึ้นครับ 5. ไทรอยด์เป็นตัวควบคุมการเผาผลาญพลังงาน ถ้าร่างกายทำงานผิดปกติ การเผาผลาญก็จะต่ำ น้ำหนักตัวเราก็จะเพิ่มขึ้นได้ง่ายครับ